ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็ได้มานาเนาะ มานาแต่เช้า ก็สิมาอัปเดตนะครับ การเจริญเติบโตของต้นไม้เนาะ สังเกตว่าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นต้นไม้ต้นแดงนะครับ ที่มันสูงแบบผิดหูผิดตาเลยล่ะ ก็มีต้นแดงนี่แหละครับ มีพยุงเนาะ พยุง ยางนา ตะเคียน ต้นแดงนะครับ พยุงไหหลำ ก็สิมีต้นสาดมานำแหน่เนาะ กับมะค่านะครับ ที่เห็นอยู่นี่ ที่มันใหญ่ผิดหูผิดตาเลยก็สิเป็นต้นแดงนี่แหละครับ ปลูกหลังหมู่ แต่ว่าใหญ่กว่าหมู่เนาะ เนี่ย ปลูกประมาณ 3 ปีนะครับ ต้นแดงนี่ แต่ใหญ่กว่าทุกชนิดที่อยู่ในสวนเนาะ มันใหญ่เร็วอีหลีเดะ สูงกว่าหมู่อีกต่างหากนี่ ที่สูงๆ นี่มีแต่ต้นแดงเบิด จั่งซี้ ต้นแดงมันเป็นไม้ตรงเนาะ ไม้เนื้อแข็งเนาะ ใหญ่เร็วครับ ทางนี้สิถืกกับต้นแดงเนาะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ภูมิภาคเนาะ ว่ามันสิอันใดไม้หยังมันสิใหญ่นะครับ แต่ทางนี้เป็นต้นแดงนะครับ ปลูกพยุงก่อนประมาณ 2 ปีเนาะ 2 ปี แต่ว่าต้นแดงใหญ่ ใหญ่กว่า สูงกว่านะครับ สูงกว่าพยุงไทยที่ปลูกพร้อมกัน สูงกว่าตะเคียนที่ปลูกก่อน 2 ปีนะครับ <coughs> มันสูงอีหลี เนี่ย อันนี้ก็สิเป็นต้นกุง ต้นสาด แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันมีแมงเจาะนะครับ แมงเจาะใบ เอ้ย เจาะต้นมัน ต้นพยุงไทยเนาะ เป็นเกือบทุกต้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แต่ว่าไม้แดงนี่ที่เห็นอยู่นี่มันบ่มีหยังรบกวนมันเลยเด้ แมงก็บ่เจาะ แล้วก็บ่กินใบเนาะ แมงบ่กินใบมัน ที่แตกต่างจากพยุงไหหลำนะครับ พยุงไหหลำนี่แมงเจาะต้น แมงเจาะต้นแล้วก็แมงกินใบพร้อม ส่วนพยุงไทยนี่ มันก็แมงเจาะต้นอย่างเดียว แต่ว่าใบบ่กินเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง นี่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าหญ้าบ่ทันได้ตัดเนาะ เนี่ยพยุงไทยมันนี่เป็นจั่งซี้ เนี่ย มันนี่ถูกเจาะนะครับ แมงเจาะต้นมัน อันนี้ยังน้อยอยู่ เนี่ย ต้นใหญ่ๆ เนี่ยมันมักเจาะ เจาะแบบ ถ้ามันเจาะรอบนี่คือตายนะครับ แต่มันเป็นเจาะแบบ เจาะเป็นวงกลมแล้วมันก็สิตัด <coughs> การดูดอาหารขึ้นไปมันก็สิตายเนาะ ต้นไม้ ถ้ามันเจาะตามนิ้วผม เจาะรอบเลย อันนี้มันยังเหลือฝั่งนี้อยู่เนาะ เนี่ยครับ มันถูกแมงเจาะจั่งซี้ล่ะ นี่มันกำลังซ่อมแซมเจ้าของอยู่เนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ปัญหาของแต่ละสวน แต่ว่าสวนขอนแก่น พยุงไทยบ่มีแมงเจาะ พยุงไหหลำ พยุงเวียดนาม มันก็บ่เจาะคือกันอยู่ขอนแก่นนะครับ ซึ่งแตกต่างกับอยู่กาฬสินธุ์นะ มันแต่แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ ผมว่า เนี่ย ถูกเจาะ ถูกเจาะนะครับ ถูกแมงเจาะ <coughs> อยู่ขอนแก่นก็สิมีปัญหาคือแมลงกินใบมันเนาะ แต่ว่าลำต้นบ่มีการเจาะนะครับ บ่มีการด้วงเจาะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่นี่ เทิงแมงกินใบ เทิงถูกเจาะลำต้นนะครับ พยุงไหหลำ พยุงเวียดนาม อยู่พุ้นบ่เป็น มีแต่แมงกินใบเนาะ ส่วนพยุงไทยก็อยู่พุ้นนี่ก็บ่มีแมงเจาะ บ่มีแมงเจาะต้นนะครับ บ่มีแมงเจาะต้นแบบนี้ เนี่ย มันเจาะแบบ สุดยอดอีหลีอยู่ทางนี้ แมงเจาะลำต้น เพี้ย แต่ว่ามันบ่ตายเด้อครับ มันก็สิซ่อมแซมเจ้าของจักหน่อยหนึ่งเนาะ มันก็ธรรมชาติเนาะ มันเห็นว่ามันสิตาย มันก็เซาเจาะที่ใดบุ เนี่ยครับ ปัญหา แต่ว่าไม้ที่มันใหญ่ก็ไม้แดงล่ะครับ อยู่นี่ ต้นแดง ใหญ่เร็วอีหลี พยุงทางนี้เป็นพยุง พยุงกับ ยางนาเนาะหลายทางนี้ พยุงไทยกับยางนา ตรงกลางก็จะเป็นพยุงไหหลำ ส่วนป่าเทิงพุ่นก็จะเป็น ตะเคียนนะครับไม้แค้น ตะเคียนกับยางนา อันนี้ อยู่ทางพี่เป็น ยางนากับพยุงเนาะ เนี่ยครับพยุง มันก็ใหญ่อยู่ บางต้น แต่ว่าส่วนมากสู้แดงต้นแดงบ่ได้ ใหญ่เร็วกว่าผิดหูผิดตาเลยต้นแดง มันใหญ่เร็วคักนะ เนี่ยต้นพยุงเกือบทุกต้นแล้วครับ ถูกเจาะเนี่ย ปัญหามัน เนี่ยมันก็สิเจาะ ทั้งล่าง นี่ห้อยมันเจาะไปแล้ว นี่มันเจาะแล้ว เดี๋ยวจะ ตัดหญ้านะครับก็สิมีต้นกุง แซมแหน่นะครับจั่งซั้น มันถือว่าต้นกุงหรือต้นสาดบุนี่ผมก็ ลืมแล้ว ก็มีแซมๆแหน่ นะครับ นี่ก็พยุงเนี่ยถือคันต้นไหนใหญ่นี่ถูกเจาะหลายนะครับ ต้นไหนน้อยก็ บ่ค่อยถูกเจาะปานใดนี่ ถูกเจาะ เนี่ยจั่งซี้ ส่วนมากมันสิเจาะทางหลังนะครับ เจาะทางหลังก่อนนี่ เกือบทุกต้นแล้วครับ แล้วก็ปล่อย ธรรมชาติมันเราก็ บ่อยากทำลายมัน ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เนี่ยมันสิเจาะ ถ้ามันเจาะรอบนี่คือตายนะครับนี่มันก็สิเหลือฝั่งนี้ไว้มันดูดอาหารขึ้นไปอยู่ฝั่งหนึ่ง มันก็บ่เจาะรอบเนาะ มันเหลือฝั่งนี้เนาะ มันก็ใหญ่อยู่ครับพยุง แต่ใหญ่เป็นบางต้นนะ เนี่ยถูกเจาะ อยู่ในบ้านก็เป็นคือกันนะครับ ท่วมหัวแล้วปีนี้ ท่วมหัว ใหญ่แล้ว น่าจะมีเห็ดอยู่ครับยามเห็ดออก เห็นเขาเจ้าเพิ่นมาเก็บอยู่ ทางบ้านอื่นหรอวะ เนี่ย เจาะ พยุงไทยนะครับ ทางล่างๆนี่ทรงสิใหญ่กว่า ทางกลางๆอยู่ ทางพี้ มีแต่ยางนา พยุงก็มีแซมๆมันไปนะครับ ป่าเห็ด ทางข้างนี่ก็ ตะเคียนเนาะ นี่ไม้แคน นี่แหละครับ ปลูกเป็นทางสองฝั่งเนาะ ไม้แคน ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด ไม้ตะเคียน ไม้ตะเคียนเขาค่อนข้างที่จะมักน้ำเนาะ สังเกตว่าส่วนมากก็สิเกิด นำไอ้คูห้วยนะครับ ไม้ตะเคียน ถูกเจาะ สิพาไปเบิ่งป่าตะเคียนครับ ประมาณนี้ สองฝั่งนี่ก็เป็นพยุงเนาะ นี่พยุง พยุงไทยนะครับ นี่ต้นพยุง อันนี้ต้นแดง นี่ต้นแดง อันนี้ก็เป็นศัตรูคือกันนะครับ ไม้เครือนี่มันเฮ็ดให้ต้นไม้มันบ่ใหญ่นะ ถ้ามันมีเครือพันธุ์ขึ้นไปอะ มันบ่ใหญ่ญ้อนหยัง ก็เพราะว่ามันรัดนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมันรัด เดี๋ยวพยุงนะครับ พยุงไทย มันรัดแบบใดฮะ เนี่ย นี่มันรัด มันรัดมันก็สิหัดให้มันเป็นฮอยจั่งซี้ เนี่ย คันมันโดนไปมันสิลึกนะครับ มันสิเข้าไปในเนื้อไม้ มันเฮ็ดให้ต้นไม้เราเนี่ยจั่งซี้ มันอาจสิดูดอาหารขึ้นไปแบบบ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะ คิดว่านะ เนี่ย มันสิหัดไป คันมันหลายปีมันสิเข้าลึกๆๆไปเรื่อยนะครับ โอ้ มดแดง เนี่ยมันก็เริ่มอันนี้แล้ว โอ้ มดแดง เดี๋ยวสิเอาออกให้พ่อ โอ้ย มดแดงก็หลายหลาย มันก็มักต้นแดงเนาะ มดแดง ได้เนาะบาดนี้ คือพันคักพันเนี่ย โอ้ มันเดี๋ยวมาฟ้องกัน เอาส่ำนี้ละกัน โอ้ พันไปจนสุดปลายเลยนะครับ ก็เฮาก็ปล่อยให้มัน ข้างปลายแห่งหัดครับ นี่มันนี่เป็นจั่งซี้ เห็นฮอยมันบ่น่ะ พุ้นล่ะ มันหัด รัด รัดคักอีหลีนะครับ โอ้ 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 ซ้ำแล้วปะ นี่ต้นแดงนะครับ ใหญ่เปื้อเลอผ้าละ ปลูกไอ้หลังเขา แต่ว่าใหญ่กว่าเขาเนาะ เนี่ย ต้นแดง ใหญ่ครับ เนี่ย ต้นแดงเบิดสามสี่ต้น ไปเบิ่งป่าตะเคียนเฮาบัดนี้ ไม้แคนนะครับ นี่ก็ต้นแดงนี่ ต้นใหญ่ๆ นี่ ต้นแดง โอ้ ต้นใหญ่ครับ ไม้แดงนะครับ นี่ก็สิเป็น ส่วนมากก็จะเป็นต้นแดงเนาะ แดงปักกระเดา แดงซับกับต้นกระเดาด้วยครับ นี่ก็สิเป็นพยุงเนาะ ขนาดอยู่ใกล้ๆ กันนี่ต้นพยุงถืกเจาะจั่งซี้ ต้นแดงนี่เรียบ บ่กินนะครับ ต้นแดง เจาะ บ่เจาะ บ่ถืกแมงเจาะ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ ติดๆ กันเลย นี่ต้นตะเคียนเฮา นี่ต้นแดง ป่าตะเคียนนะครับ มันค่อนข้างที่สิมักน้ำเนาะ ตะเคียนเนาะ บางต้นก็ล้มหายตายจากไปเนาะ ตามธรรมชาติ เนี่ยครับ ปลูกสับกันทางนี้ แต่เห็นโดดๆ นี่คือต้นแดงเนาะ นี่ปลายต้นแดงหมดนี่ เห็นปลายสูงๆ นั่น บ่แม่นต้นยางนา เอ้ย บ่แม่นต้นยาง ต้นยางพาราเด้อครับ ต้นแดงนะครับ ต้นตะเคียน นี่ก็สิซ้ำๆ นี่ล่ะปลูกรุ่นเนาะ ต้นตะเคียนเนี่ย เอ้ย ปลูกก่อน ต้นตะเคียนปลูกก่อน แต่ว่าต้นแดงนี่ปลูกหลัง ประมาณปี 2 ปีนะครับ แต่มันก็ใหญ่กว่า คาดว่าปีหน้ามาเบิ่งอีกนี่ มันสิคักกว่านี้ สำหรับต้นแดงนะ แต่สำหรับไม้ตะเคียนกับยางนาก็ สิใหญ่อยู่ดอกแต่ว่า ก็สิบ่ส่ำต้นแดงดอกผมว่า นี่ไม้ยางนานะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็น ยางนาสับ กับตะเคียนเนาะไม้แคน บางพื้นที่ก็เอิ้นไม้แคนนะครับ มักน้ำเนาะไม้ตะเคียน ก็สิมีทางล่างก็สิเป็นป่าตะเคียนอยู่ปลูกเป็นแถวไปอยู่ทางพู้นอันนั้นมันต้นใหญ่ประมาณ10กว่าปีแล้วครับ10กว่าปี เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แต่เบิ่งไกลๆเด้อมันอยู่ไกลนะ นี่ก็ยางนากับตะเคียนนะครับ กับแดง นั่น ที่สูงๆนั่นมีแต่ต้นแดงหมด ที่ปลายๆมันสูงๆอะครับ มีแต่ต้นแดง เนี่ย มีแต่ต้นแดงหมด พู้นอันนั้นที่เป็นตะเคียนนะครับ เป็นป่าตะเคียนเนาะทางนั้น ที่เห็นอยู่เนี่ย เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นะครับ ต้นตะเคียนเนาะกับยางนา ปลูกซับกัน ตะเคียนยางนา อันนั้นก็สิเป็นต้นดู่นะครับแถวที่เป็น พุ่มใหญ่ๆต้นประดู่ นี่ก็สิเป็นยางนา น้ำคูนา ตรงนี้ก็สิเป็นตะเคียนครับ กับยางนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ใดที่ มักปลูกป่าก็ อยากเห็นการเจริญเติบโต เนาะก็ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆในปีหน้าเนาะ บ่ค่อยอัปดอกครับ ปีหนึ่งก็สิอัปอยู่เที่ยสองเที่ยนี่ล่ะ อัปเดตการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ สำหรับคนที่ มักก็ขอ ให้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ